กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัทตี้นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปที่นัตตี้ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ ประกันรายได้ข้าวนะคะ เคาะแล้วงวดที่ 2 วันหวยออก รัฐรับขวัญ ข้าวราคาตก อัดเงินชดเชยส่วนต่างรายได้ แจกชาวนาไม่ยั้งนะคะ ล่าสุดข้าวหอมมะลิเข้าวิน 2 งวดซ้อน รับชดเชยสูงสุดเฉียด 3,000 บาทต่อตันนะคะ คณะอนุกรมกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์การอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ถึงราคาเกณฑ์อ้างอิงจากราคาข้าวชนิดต่างๆ ย้อนหลัง 7 วันทำการตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 63 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่าง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 63/64 รอบที่ 1 นะคะ งวดที่ 2 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 63/64 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ 12,003 บาท 3 สตางค์ ได้รับชดเชยตันละ 2,996 บาท 97 สตางค์ 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ 11,727 บาท 4 สตางค์ ได้รับชดเชยตันละ 2,272 บาท 96 สตางค์ 3. ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ 8,880 82 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 1,119 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ 9,939 บาท 84 สตางค์ ได้รับชดเชยตันละ 1,060 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ 10,688 บาท 99 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 1,311 บาท 1 สตางค์ สำหรับหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 เห็นชอบให้ใช้ข้อมูลผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ต่อเนื้อที่ที่เก็บเกี่ยวระดับประเทศของข้าวแต่ละชนิด เฉลี่ย 3 ปี ระหว่างปี 60/61 ถึง 2563 ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อใช้ในการคำนวณปริมาณผลผลิตของเกษตรที่จะได้รับสิทธิในการชดเชย โดยข้าวหอมมะลิให้ 360 กิโลต่อไร่ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 445 กิโลต่อไร่ ข้าวเจ้า 610 กิโลต่อไร่ ข้าวหอมปทุมธานี 686 กิโลต่อไร่ และข้าวเหนียว 391 กิโลต่อไร่ นำมาคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และช่วงเวลาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโดยมีรายละเอียดดังนี้ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ในการคำนวณประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ชนิด ข้าวเปลือกหอมมะลิ 360 กิโลต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 445 กิโลต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้า 610 กิโลต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 685 กิโลต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียว 391 กิโลต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน เงินประกันรายได้ข้าวปี 2 นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตัน งวดที่ 1 จ่ายวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 2,911 บาท 17 สตางค์ งวดที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 2,996 บาท 97 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ 14,000 บาทต่อตัน งวดที่ 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน 63 2,137 บาท 45 สตางค์นะคะ งวดที่ 2 จ่าย 2,272 บาท 96 สตางค์ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ข้าวเปลือกเจ้า 10,000 บาทต่อตัน งวดที่ 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน 63 1,222 บาท 36 สตางค์ งวดที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 1,119 บาท 18 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 11,000 บาทต่อตัน งวดที่ 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน 63 1,066 บาท 96 สตางค์ งวดที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 1,060 บาท 16 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียว 12,000 บาทต่อตัน งวดที่ 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน 63 2,084 บาท 34 สตางค์ งวดที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 1,311 บาท 1 สตางค์ สำหรับวันนี้นัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลมาให้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ